คืน ห้ามรับคนนั่งรถเพิ่มเด็ดขาด ต่อให้เขาบอกว่าเป็นตำรวจหรือแม่มึงก็ตาม เบียร์หัวเราะ <laughs> มุกนี้ฮาว่ะ แม่มึงก็ตาม <laughs> เอามุกนี้ไปใช้ในวงเล่าได้เลย แต่โจเริ่มซีเรียส กูว่ามันเริ่มไม่ตลกแล้วว่ะ นี่มันกี่โมงแล้วว่ะ นาฬิกาดิจิทัลบนรถ ขึ้น เที่ยงคืน แปด นาที โจกับเบียร์มองหน้ากันแวบหนึ่ง ก่อนจะขำกลบความรู้สึก กูว่ามันต้องมีพวกครีเอทีฟหลอนๆ มาล้อเล่นแน่เลย เดี๋ยวแม่งโผล่มาไลฟ์ใน TikTok เบียร์หัวเราะ ยังไม่ทันขำเสร็จ ไฟหน้ารถก็ส่องไปเห็นเงาคนโบกมืออยู่ข้างทาง ชายคนหนึ่งใส่ชุดตำรวจเต็มยศ เปียกปอนเหมือนเพิ่งเดินขึ้นจากน้ำ ถือไฟฉายและเดินเข้ามาช้าๆ